สวัสดีครับ ปัญหาคณิตศาสตร์จากง่ายไปยากเนี่ยแล้วก็สรุปเป็นสูตรนะในคลิปนี้ก็จะเป็นปัญหา สัดส่วนของสามเหลี่ยมนะ A B C นะ มีจุด D E F นะอยู่บนด้าน AD ต่อ DB 8 ต่อ 9 BE ต่อ EC 2 ต่อ 3 CF ต่อ FA 1 ต่อ 2นะถามว่าสัดส่วนของพื้นที่สีเขียวกับพื้นที่สามเหลี่ยม ABC มีค่าเท่าไหร่ ทบทวนสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมกันนิดนึงเนี่ย ฐาน AB เนี่ย มุมเซตานะ CA ทำมุมเซตาส่วนสูงนะตัวนี้ CD ส่วนสูง ไซน์เซตาข้ามฉากนะ H ส่วน AC ความสูงก็เป็น AC ไซน์เซตา พื้นที่สามเหลี่ยมนะเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง นะตัวนี้ CD มันคือ AC ไซน์เซตา อันนี้เป็นสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมที่เราจะใช้งานกัน สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยมี 6 สูตร บันทึกคลิปไว้ให้ดูแล้วนะคลิปหมายเลข120 สนใจก็ไปดูกัน การหาสัดส่วนของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะ FAD กับพื้นที่รูปใหญ่ ABC พื้นที่สามเหลี่ยม ABC เนี่ยยึดที่มุมนี้ก็1/2 AB AC sin alpha พื้นที่สีเหลืองอันนี้ก็1/2 AF AD sin alpha นะ เอาสองสูตรนี้มาหารกันนะ1/2ตัดกัน sin alpha ตัดกันแล้วจับคู่ AF จับคู่กับ AC เพราะมันอยู่ในแนวเดียวกัน AD จับคู่กับ AB อยู่ในแนวเดียวกันเนี่ย สัดส่วนของ AF ส่วน AC AF 2 หน่วยเนี่ยแต่ความยาวทั้งเส้นมัน 3 หน่วยก็2/3 AD 8 หน่วยเนี่ยสัดส่วนอันนี้บวกกันเป็น 17 เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม FAD ก็มีค่าเท่ากับ2/3คูณ8/17คูณพื้นที่สามเหลี่ยม ABC นะ ยังไม่จัดรูปเป็นผลสำเร็จนะ16 ข้างล่าง 51นะ ติดสัญลักษณ์ตัวนี้ไว้ก่อนนะเตรียมความพร้อมไว้สำหรับจะพิสูจน์ พจน์ทั่วไป ต่อไปก็ดูสัดส่วนของรูปนี้ กับพื้นที่สามเหลี่ยม ABC กัน สัดส่วนของพื้นที่สีชมพู กับพื้นที่สามเหลี่ยม ABC เนี่ยก็ใช้สูตรเดิมแหละนะพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ยึดที่มุมนี้นะ1/2 BA BC sin เบต้า พอพื้นที่สีชมพูก็ เศษ1/2 BD คูณ BE คูณ sin เบต้า เอา2ตัวนี้มาหารกันเนี่ยพอหารกันก็1/2ตัดกันไป sin เบต้าตัดกันไปก็เหลือ BD ส่วน AB 9ส่วน17 BE ส่วน BC สัดส่วนก็กลายเป็น2ส่วน5เพราะพื้นที่สามเหลี่ยม DBE ก็9ส่วน17คูณ2ส่วน5คูณกับพื้นที่สามเหลี่ยม ABC สัดส่วนของพื้นที่สีฟ้านะสามเหลี่ยมสีฟ้าตัวนี้กับพื้นที่ ABC ทั้งหมด ABC อันเดิมนะพอยึดที่มุมนี้ก็1ส่วน2 AC CB sin เซตา พื้นที่สีฟ้าเศษ1ส่วน2 CF คูณ FE sin เซตา จับมาหารกันนะ1ส่วน2ตัดกันไป sin เซตาตัดกันไปก็เหลือ FC ส่วน AC FC ก็ 1 สัดส่วนทั้งหมด 3 1ส่วน3 CE กับ CB ก็ 3 ใน 5นะผลรวมของสัดส่วน เพราะพื้นที่สีฟ้าก็เท่ากับเนี่ย1ส่วน3คูณ3ส่วน5คูณกับ พื้นที่สามเหลี่ยม ABC นะ เราเตรียมพร้อมที่จะพิสูจน์เทอมทั่วไปเลข3ตัวนี้ก็ยังไม่ตัดกันละทิ้งไว้อย่างนี้ พื้นที่สีเหลืองสีชมพูสีฟ้ารู้ละนะพื้นที่สามเหลี่ยม ABC รู้ละนะ ก็เอาไปลบทิ้งก็จะได้พื้นที่สีเขียวนะ พื้นที่สีเขียว DEF นะ ABC ลบทิ้งด้วยเนี่ยสีเหลืองสีชมพูสีฟ้า แทนค่านะพื้นที่สีเหลือง แทนค่าพื้นที่สีเนี่ยชมพูพื้นที่สีฟ้า ดึงตัวร่วมพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ออกไปข้างในคิดเลข จงทำให้ผลสำเร็จนะเลขเศษส่วนกัน ก็เหลือ14ส่วน51พันอัตราส่วนของพื้นที่สีเขียวกับ ABC ก็14ส่วน51 โจทย์ลักษณะนี้เนี่ยนะถ้าเป็นเติมคำในช่องว่าง สมมุติตัวเลขเลยนะเพราะว่าเป็นโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตร พอเราเลือก A เป็นจุด00นะ B เป็น 17 0 สัดส่วน8ต่อ9จุด D ก็เป็น8กับ0นะเลือกจุด C เป็น 03นะสัดส่วน1ต่อ2จุด F ก็กลายเป็นพิกัด 02 ถัดไปนะจุด E สัดส่วน3ต่อ2นำมาใช้ละนะจาก A ถึง B ยาว 17 หน่วยนะเอามา 3 ใน 5 หมายถึงตัวนี้นะ3ใน 5 ของ 17 จาก A ไป C ยาว 3 หน่วยนะเอามาเพียง 2 ใน 5 ก็เป็น 2 ใน 5 คูณ 3 อันนี้ก็เป็นการหาพิกัดของจุด E ได้พิกัดของจุดครบถ้วนแล้วนะสามเหลี่ยม ABC 1ส่วน2คูณฐานคูณสูงได้51ส่วน2 ADF นะ ADF 1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนี่2นี่8พื้นที่ก็เป็น 8 BDE นะฐานนะจากนี่มานี่ 9 หน่วย สูงดูที่ค่า y 6ส่วน5นะพื้นที่ตัวนี้ก็27ส่วน5 CEF เนี่ย1ส่วน2คูณฐานคูณสูงฐานคือ 1 สูงก็มองจากนี่มาทางด้านนี้ก็คือตัว x 51ส่วน5นะก็ CEF ก็ออกมาเป็น51ส่วน10 DEF นะ ABC พื้นที่ ABC ลบทิ้งด้วยสามเหลี่ยมชิ้นเล็กๆ3ตัวนี้เหลือ7 7นะหารด้วย51ส่วน2ก็เป็น14ส่วน51อันนี้คำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะเพราะถ้าเป็นข้อสอบจริงก็ตัดสินใจเองนะ จะพิสูจน์แบบเมื่อตะกี้นี้ หรือเขาต้องการแค่เลขตัวเนี้ย สมมุติตัวเลขก็ได้ ก็แนะนำนะโปรแกรม GeoGebra นะอันนี้ก็ลองสมมติจุดอื่นดูบ้าง จุด A 0 0 จุด B 17 0 จุด C 0 12 สัดส่วน1ต่อ2 จุด F ก็กลายเป็น 08นะการหาพิกัดของจุด D อันนี้มัน 17 อันนี้ก็ต้องกลายเป็น 80นะพิกัดของจุด E นะ3ใน 5 ของ 17 ตำแหน่งของ y 2 ใน 5 ของความยาวตัวนี้มันยาว 12 หน่วยนะวันพิกัดของจุด E ก็คือ 10.2 กับ 4.8 อันนี้ input แล้วเห็นไหม10.2 กับ 4.8 GeoGebra นะเขาลากเส้นตัวนี้นะลากรูปสามเหลี่ยมจากนี่แล้วก็ปิดมันก็คำนวณพื้นที่ให้102นะ GeoGebra นะจาก D ลากไปที่นี่ลากมาที่นี่ลากมาที่นี่เกิดรูปสี่เหลี่ยมสีเขียวพื้นที่28สัดส่วนก็เป็น14ส่วน51เหมือนกัน นะ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะก็ สมมติตัวเลขก็ได้คำตอบแล้ว นะคลิปนี้นะเน้นคำว่าจากง่ายไปยากและได้สูตรนะ ABC นะมี สัดส่วนด้านนี้นะ D อยู่บนด้าน AB M ต่อ N E อยู่ตรงนี้สัดส่วนเป็น P ต่อ Q F อยู่ตรงนี้สัดส่วนเป็น R ต่อ S ถามว่าสัดส่วนของพื้นที่สีเขียวกับพื้นที่ ABC มีค่าเท่าไหร่ การหาสัดส่วนพื้นที่รูปสามเหลี่ยม FAD กับพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC หลักคิดเหมือนกับเมื่อกี้นี่นะเพียงแต่เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ M N P Q R S แค่นั้น พื้นที่สามเหลี่ยม ABC ยึดที่มุมนี้1ส่วน2เนี่ย AB AC sin alpha พื้นที่สีเหลืองก็1ส่วน2 AF AD sin alpha จับมาหารกันแล้วนะ1ส่วน2ตัดกัน sin alpha ตัดกันก็เหลือ AD ส่วน AB AF ส่วน AC เนี่ย AD ส่วน AB ก็ M ส่วน M บวก N AF ส่วน AC เนี่ยสัดส่วนก็กลายเป็น S ส่วน R บวก S เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม FAD ก็กลายเป็น 2 ตัวนี้คูณกันคูณกับพื้นที่สามเหลี่ยม ABC พื้นที่สีชมพูเนี่ยพื้นที่สามเหลี่ยม DBE นะ สามเหลี่ยม ABC นะพอยึดที่มุมเบต้าก็1ส่วน2 AB BC sin เบต้า พื้นที่สีชมพูก็1ส่วน2 BD BE sin เบต้าจับหารกัน1ส่วน2ตัดกัน sin เบต้าตัดกันเหลือนะ BD ส่วน AB BE ส่วน BC สัดส่วนของ BD ส่วน AB ก็คือ N หารด้วย M บวก N สัดส่วนของ BE ส่วน BC ก็ P ส่วน P บวก Q นะก็ได้สมการนี้มา พื้นที่สีชมพูนะมองเป็นมุมเซตาแล้ว พื้นที่สามเหลี่ยม ABC มองใหม่1ส่วน2นะ AC CB sin เซตา พื้นที่สีฟ้าอันนี้นะ1ส่วน2นะ FC CE sin เซตา จับหารกันนะ1ส่วน2ตัดกัน sin เซตาตัดกัน อันนี้ก็จับคู่ FC ส่วน AC CE ส่วน CB FC เนี่ยสัดส่วนก็กลายเป็น R ส่วน R บวก S CE ส่วน CB สัดส่วนก็กลายเป็น Q ส่วน P บวก Q มันก็ได้เนี่ย พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ย FCE เท่ากับ 2 ตัวนี้คูณกันแล้วก็คูณกับพื้นที่สามเหลี่ยม ABC นะรู้พื้นที่สีเหลือง สีชมพู สีฟ้าแล้วนะรู้พื้นที่สามเหลี่ยม ABC ทั้งหมด จับไปลบก็จะได้พื้นที่สีเขียวเนี่ยเพราะฉะนั้นพื้นที่สีเขียวก็เท่ากับ ABC ลบทิ้งด้วย สีเหลือง สีชมพู สีฟ้า นะ พื้นที่สามเหลี่ยม ABC เนี่ยสามรูปนี้เรารู้แล้วมีตัวประกอบพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ก็ดึงออกมา ข้างในก็เป็นตัวเลขคูณกัน เพราะฉะนั้นสัดส่วนของพื้นที่สีเขียวกับพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ก็คือสูตรนี้ ปัญหาจากง่ายไปยากกลายเป็นสูตรนะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่เราทำไว้นะเอามาแทนค่าเพื่อตรวจสอบว่าเราจัดรูปพีชคณิตถูกไหมก็ทดสอบดู นะ MN 89 PQ 23 RS 12นะ แทนค่าใน สัดส่วนสูตรนี้ ออกมาเป็น 14 ส่วน 51นะเพราะในคลิปนี้ก็จะเห็นว่าปัญหาคณิตศาสตร์จากง่ายไปยากกลายเป็นสูตรนะ สนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ ติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ